พรหมจรรย์นี้มิใช่มีลาภสักการะความสรรเสริญเป็นอานิสงส์มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยศีลและสมาธิและญาณทัศนะเป็นอานิสงส์พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติความที่จิตหลุดพ้นอันวิเศษอันไม่กำเริบขึ้นมาอีกและเป็นประโยชน์พรหมจรรย์นี้มีวิมุตติเป็นแก่นสารวิมุตตินั้นเป็นแก่นสารของพรหมจรรย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนเพื่อน กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะครับอาจารย์เช้า Channel เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาดูประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นว่าทำอย่างไรนะผู้ที่นับถือพุทธศาสนาผู้ที่บวชมาเป็นภิกษุในพุทธศาสนาหรือผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะจะเข้าถึงแก่นของพระศาสนาได้เรื่องนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะครับแล้วก็พระพุทธองค์ก็ได้ทรงแนะแนวทางเอาไว้เรามาดูครับว่าพระพุทธองค์ได้ทรงแนะแนวทางเอาไว้อย่างไรในเรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนฟังดูดีๆแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามก็จะเข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาได้โดยง่าย ประเด็นมีอยู่ว่าธรรมดาต้นไม้ใหญ่ย่อมมีทั้งใบอ่อน สะเก็ดเปลือกกระพี้และแก่นพุทธศาสนาซึ่งเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ก็น่าจะมีเครื่องประกอบเหล่านี้อะไรล่ะคือใบอ่อนอะไรล่ะคือสะเก็ดอะไรคือเปลือกอะไรคือกระพี้และในที่สุดอะไรล่ะคือแก่นของพุทธศาสนาภิกษุในพุทธศาสนาควรจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะเข้าถึงแก่นของพระศาสนาได้นี่คือประเด็นปัญหาทั้งที่อยู่ในใจทั้งที่มีข้อถกเถียงและก็มีการสนทนาในระหว่างภิกษุสงฆ์และในระหว่างผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาในพุทธศาสนาเมื่อจะเอาจริงเอาจังแล้วก็จะต้องค้นหาว่าแท้ที่จริงแล้วแก่นของพระพุทธศาสนานั้นคืออะไร และก็เป็นอย่างไรเรื่องนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้แล้วครับได้ชี้แนะแนวทางหาคำตอบให้แล้วอยู่ในพระไตรปิฎกในจุลสาโรปมาทสูตรนะครับมูลปัณณาสมัชฌิมนิกายซึ่งอยู่ในหน้าที่สามร้อยห้าสิบหกนะครับพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบนะครับก็ถ้าสนใจที่จะเปิดพระไตรปิฎกก็ต้องไปดูในเล่มนั้นนะครับแต่ว่าผมจะหยิบยกเอาคำตอบที่อยู่ในเล่มนั้นเนี่ยมาตอบไว้ในที่นี้ก็ลองมาดูกันครับว่าพระพุทธเจ้าตอบประเด็นเหล่านี้ว่าอย่างไรและอะไรคือแก่นของพระพุทธศาสนา
กุลบุตรบางคนในโลกนี้คิดเห็นว่าเราเป็นผู้อันความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอันโศกความเศร้าโศกและความพิไรลำพันธ์ทุกขเวทนาความเสียใจความคับแค้นทั้งหลายครอบงำแล้วเป็นผู้ออกจากเรือนบวชแล้วในธรรมวินัยด้วยศรัทธาครั้นบวชแล้วอย่างนั้นให้ลาภสักการะความสรรเสริญเกิดขึ้นอยู่เธอก็เป็นผู้ที่มีความยินดีเติมความดำริด้วยลาภสักการะความสรรเสริญนั้นย่อมยกย่องหรือยกตนข่มผู้อื่นว่าเราเป็นผู้มีลาภสักการะและความสรรเสริญส่วนภิกษุเหล่าอื่นเป็นผู้ที่ลี้ลับมีศักดานุภาพน้อยดังนี้เธอไม่ให้ความเกิดความพอใจ แล้วก็ไม่ยินดีที่จะภาคเพียรเพื่อทำให้แจ้งธรรมทั้งหลายอันยิ่งกว่าประณีตกว่ากว่าลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเรากล่าวถึงบุคคลเหล่านี้หรือภิกษุเหล่านี้ว่าเปรียบดังบุรุษต้องการแก่นไม้เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่ตั้งอยู่มีแก่นตั้งอยู่กระพี้เปลือกสะเก็ดเด็ดเอาใบอ่อนที่กิ่งด้วยเข้าใจว่าแก่นถือเอาไปกิจซึ่งควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้นก็จะไม่สำเร็จประโยชน์ได้กุลบุตรอีกคนหนึ่งเห็นทุกอย่างนั้นเหมือนกันเป็นผู้ออกจากเรือนบวชในธรรมวินัยให้ลาภสักการะความสรรเสริญเกิดขึ้นอยู่อย่างนั้นแต่ไม่เป็นผู้มีใจยินดีด้วยลาภสักการะความสรรเสริญนั้นเธอให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นครั้นให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นแล้วก็เป็นผู้มีใจยินดีเต็มเติมความดำริด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นย่อมยกตนข่มผู้อื่นเพราะถึงความพร้อมด้วยศีลไม่ภาคเพียรเพื่อทำให้แจ้งธรรมทั้งหลายที่ประณีตกว่าศีลเรากล่าวว่าบุคคลนั้นเนี่ยเปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้แต่เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ล่วงแก่นกระพี้เปลือกเสียถากเอาสะเก็ดเข้าใจว่านั่นคือแก่นแล้วก็เอาไปกิจที่ควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้นก็จะไม่สำเร็จประโยชน์ได้ผู้หนึ่งครั้นบวชแล้วให้ลาภสักการะความสรรเสริญเกิดขึ้นอยู่ ให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นอยู่แต่ไม่เติมความดำริด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นเธอให้ความถึงพร้อมด้วย สมาธิเกิดขึ้นครั้นให้ความถึงพร้อมด้วยสมาธิเกิดขึ้นแล้วเธอก็มีใจยินดีเติมเต็มความดำริด้วยความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้น ยกตนข่มผู้อื่นเพราะความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้นไม่ภาคเพียรเพื่อทำให้แจ้งธรรมซึ่งประณีตกว่าความถึงพร้อมด้วยสมาธิเรากล่าวบุคคลนั้นว่าเหมือนบุคคลที่ต้องการแก่นเมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ล่วงแก่นกระพี้เสีย ถากเอาเปลือกเข้าใจว่านั่นคือแก่น เป็นละกิจที่ควรทำตนเองให้ถึงแก่นก็กิจของบุรุษนั้นก็จะไม่สำเร็จประโยชน์ก็คือเข้าไม่ถึงแก่นมีบุคคลอีกผู้หนึ่งครั้นบวชแล้วให้ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยสมาธิก็เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่เต็มไม่เติมความดำริของตน ไม่เพียรพยายามทำสมาธินั้นถึงแม้ว่าทำสมาธิเธอได้ญาณทัศนะคือความรู้ความเห็นเกิดขึ้นแล้ว ครั้นได้ญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้วเธอก็เป็นผู้มีใจยินดีย่อมยกตนข่มผู้อื่นด้วยญาณทัศนะที่ตนได้ไม่ภาคเพียรเพื่อที่จะทำให้แจ้งธรรมทั้งหลายอื่นๆซึ่งประณีตกว่าเรากล่าวบุคคลนี้ว่าเปรียบดังบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ล่วงแก่นเสียถากเอากระพี้โดยเข้าใจว่านั่นน่ะคือแก่นเอาไปซึ่งจิตของบุรุษนั้นที่ต้องการแก่นไม้ก็จะไม่สามารถสำเร็จลงได้กุลบุตรบางคนในโลกนี้ครั้นบวชแล้วให้ลาภสักการะครอบงำอยู่ให้ความถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและญาณทัศนะที่เกิดขึ้นแล้วนี่ครอบงำอยู่ เธอก็ไม่เป็นผู้มีใจยินดีภาคเพียรอยู่เพื่อที่จะทำให้แจ้งธรรมทั้งหลายอันประณีตกว่าญาณทัศนะธรรมที่ยิ่งกว่าประณีตกว่าญาณทัศนะเป็นไหนๆมีอยู่แต่เธอก็ไม่ภาคเพียรที่จะทำไปให้ถึงภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลายสงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุฌานทีแรกธรรมนี้ยิ่งกว่าประณีตกว่าญาณทัศนะอีกข้อหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้บรรลุฌานที่สามได้บรรลุฌานที่สี่บรรลุอากาสานัญจายตนะอรูปฌานบรรลุวิญญาณัญจายตนะอรูปฌานบรรลุอากินจัญญายตนะอรูปฌานบรรลุเนวสัญญานาวสัญญายตนะอรูปฌานบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอาสวะทั้งหลายของภิกษุทั้งหลายนั้นสิ้นไปแล้วเพราะเห็นด้วยปัญญาแม้ธรรมนี้ก็ยิ่งกว่าประณีตกว่าญาณทัศนะเรากล่าวบุคคลนั้นว่าเปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่รู้จักว่าแก่นตัดเอาแก่นเท่านั้นถือเอาไปกิจที่ควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้นก็จะสำเร็จประโยชน์ได้ดังนี้
นี้ก็ถือว่าเป็นพระพุทธดำรัสนะครับเป็นพระศาสนา หรือเป็นคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยยกเอาบุคคลหลายๆประเภทขึ้นมาว่าบางคนก็ปฏิบัติธรรมพอได้กระพี้ก็ดีใจพอได้สะเก็ดก็ดีใจพอได้เปลือกก็ดีใจแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ภาคเพียรต่อไปก็จะไม่สำเร็จผลได้แต่ถ้าภาคเพียรต่อไปจนบรรลุแล้วก็ทำให้อาสวะสิ้นไปก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้อันนี้ถือว่าพระพุทธองค์พยายามที่จะบอกที่จะสอนว่าอย่ายินดีและยึดติดอยู่ในสิ่งที่ตัวเองได้ในสิ่งที่ตนเองพบนะครับแต่ให้เดินหน้าต่อไปเมื่อจิตนั้นยังสามารถพัฒนาเข้าไปในพระธรรมได้อีกนะครับโดยในตอนท้ายเนี่ยพระพุทธองค์ได้บอกว่าพรหมจรรย์นี้ไม่ใช่มีลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นอานิสงส์มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและญาณทัศนะเป็นอานิสงส์พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติความที่จิตหลุดพ้นอันวิเศษและไม่กำเริบขึ้นมาอีกนั้นเป็นประโยชน์อันสูงสุดพรหมจรรย์นี้มีวิมุตติเป็นแก่นสารวิมุตตินั้นคือที่สุดคือแก่นของพรหมจรรย์หรือแก่นของพระพุทธศาสนานั่นเองครับอันนี้เป็นบทสรุปที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าแก่นของพระพุทธศาสนานั้นจริงแล้วคืออะไรแล้วก็ส่วนใหญ่บุคคลมักจะติดอยู่กับเปลือกติดอยู่กับสะเก็ดติดอยู่กับกระพี้ของต้นไม้ใหญ่นะครับพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันครับลาภสักการะคือเกล็ดคือสะเก็ดคือ คือเปลือกคือกระพี้นะครับไม่ใช่แก่นแก่นนั้นคือการทำจิตให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับผมก็พยายามประมวลแล้วก็สรุปนะครับเอาใจความข้อความจากพระไตรปิฎกมาแล้วก็มาพยายามสรุปแล้วก็พยายามกลั่นออกมาเป็นภาษาที่ให้เข้าใจง่ายๆคงพอเข้าใจได้นะครับอ้าวชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปครับอาจารย์เช้า Channel จะนำเรื่องดีๆอย่างนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ